ก็นี่ไงตัวนี้ไง อ่ะสวัสดีพี่ใหญ่
เอาสวัสดีพี่ฤทธิ์
โอ้โห
อามานานอยากมาสอบถามเรื่อง
ไม่ได้ไม่ได้แล้วอย่าไปมองกล้องมัน
อ่าเรื่องสุขภาพอ่ะ
ทำไม อย่าไปมองกล้องเลย
มองกล้องยังไง
คุยกับผมเลย
โอเค ได้ครับอยู่ตรงนั้นได้แล้วฮะ
จดให้หน่อย
เดี๋ยวเข้าได้เลยครับ ยาวเลย
ห้าสี่สามสอง
เอามาเลยนี่ไงก็ตัวนี้ไง อ้าวพี่ใหญ่สวัสดี
สวัสดี พี่ฤทธิ์โอ้โห
โอ้โห
อยากเจอมานานแล้วเลย
เป็นไงเป็นไง
สบายดีครับ
จะสอบถามเรื่องสุขภาพเนี่ยทำไมร่างกายดีขนาดอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ย บอกเคล็ดลับให้น้องบ้างดิ
โอ้
อ่า
สุขภาพเหรอ
นะครับ แล้วไม่ให้บอกใครจะขายได้ไงสินค้าที่ที่ดูแลสุขภาพเป็นทิพย์เนี่ย
หยุดห้ามพูดขาย
อ๋อ
ต่อได้ไหม
ต่อได้ค่ะ
ต่อได้ฮะ
อ่าต่อแล้วบอกว่า
เดี๋ยวไปคัดเสียงเอา
ไปดูสุขภาพแดงเงี้ยล่ะดูทำไมดูแล ทำไมสุขภาพดีอย่างงี้ดูแลตัวเองยังไงเนี่ย
บอกเคล็ดลับมั่ง
เออ
โอเคฮะ
เอายัง
ต่อได้เลยฮะ
พี่ฤทธิ์บอกเคล็ดลับผมมั่งเดี๋ยวผมอยากร่างกายแข็งแรงอยากมีอายุยืนอย่างพี่ฤทธิ์
โอ้โหนี่แอบฟังมาที่เมื่อกี้เนี่ยแอบฟัง
ใช่ครับถูกต้อง
ผมไม่เห็นผมก็อยู่อย่างเงี้ย นะ
ครับ
โอเค
สุดยอด
เยี่ยม
นี่ไงเล่า
นะ
เอาไปสิคนละอันเลย
เอา โอ้โห
คนละอันเลยอันนี้ไม่ใช่มั้ง
โอ้ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
มันยัง แน่ๆเนี่ย สุขภาพดีป่ะมึงอ่ะ
เก็บไว้ก่อนพี่
อ่าโอเคไว้ก่อนนะ
อืม
ต้องการสุขภาพแข็งแรงครับ
แข็งแรงนะ
แข็งแรงครับ
เอาตังมาเลย นี่ไง
นะ นี่นะตัวนี้นะ
นี่แหละ ไม่ได้เมื่อกี้เสียแล้วเอาอยู่นี่แหละเดี๋ยวได้เถอะ